Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, imāni mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ saṃvattatu mayhaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมตกภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น มีคุณแม่เกื้อกูล โภคา คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เป็นต้น ขอจงมีส่วนได้รับส่วนบุญ ได้รับส่วนกุศลในครั้งนี้ ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ บัตรประเคนเอาเลยบัตร